อ้าวสวัสดีทุกคน วันนี้จะมาสังคายนา พื้นที่ shop เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดู shop พี่นี่คือแบบรกมากเนี่ย วันนี้ก็เลย จะมาทำการ เขาเรียกว่าจัดระเบียบหน่อย โอ้ยฝ้าขึ้น เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนจัดนะ <laughs> เดี๋ยวดูหลังจัดจะเป็นไงนะ อันนี้คือสภาพก่อนจัดนี่จัดไปแล้วนิดหน่อยลืมไปว่าลืมลืมถ่ายนะ เนี่ยดู ก็คือจัดบ้านนั่นแหละแต่ว่าตรงนี้เป็นส่วน shop โอ้เสียงพัดลมอาจจะเข้า เนี่ยข้างในจริงๆพี่ก็มีชั้นวางแหละแต่มัน มันยังเก็บไม่หมดอ่ะมันยังรกอยู่อ่ะ จริงๆอยากทำไอ้เนี่ยข้างบนเนี่ยฝ้าไม่งั้นของข้างในนี้มันจะเป็นจะเป็นฝุ่นหมด เดี๋ยวจะเก็บของพวกนี้ด้วยต้องเก็บให้หมด อ่ะ เป็นยังวะ
หล่น
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอากล้องอีกอันหนึ่งมาก่อนอันนี้ถ่ายมือถือเดี๋ยวไปเอากล้องอื่นมาตั้งถ่ายนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะทำงานไม่ได้
นี่คือยังไง
ก็ให้ดูบรรยากาศนะอันนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกนะตกทั้งคืนแล้วก็ตกมาถึงตอนเช้าแล้วตอนนี้ก็มีตกบ้างไปปล่อยๆแล้วก็หยุดไปอันนี้เป็น เดือนเมษานะอันนี้น่าจะเป็นฝนมาจากฝนฤดูร้อนอะไรเงี้ยมั้งเห็นปะ shop พี่มันจะรกมากตอนนี้ ปัญหาจริงๆหลักๆเลยมันเป็นไอ้นี่เป็นเรื่องของฝุ่นอะ เลยอยากจะทำฝ้าข้างบนนะกั้นฝุ่นจะได้เก็บของข้างในไม่มีฝุ่น อ่ะตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะ ที่เหลือเดี๋ยวจะต้องเอาของที่เราขนออกไป เอาเข้ามาจัดเก็บในนี้ นี่นะ มันห้องมันไม่ใหญ่มากหรอก ประมาณสี่คูณสี่อ่ะ เนี่ยของข้างนอกยังเหลืออีกตึมเลยเนี่ย ที่ขนออกไป เดี๋ยวต้องขนเข้าไปเก็บ จัดให้เป็นระเบียบ แล้วก็เดี๋ยวต้องซ่อมอันนี้อีกประตูเนี่ย ดูเขาทำไป เดี๋ยวต้องซ่อมเพราะว่ามันมันปิดไม่ได้แล้ว ปิดได้แต่มันต้องแบบใช้กำลังดึง มันขูดกับพื้น พี่ใจบอยอะพี่ นี่หลังจากจัดไปบางส่วนแล้วประมาณนี้นะ ดูเป็นที่เป็นทางมากขึ้น อาจจะจัดไม่เป็นหมวดหมู่หรอก แต่ว่าเดินเข้ามาอย่างน้อยก็หาเจอนะ เพราะว่ามันก็วางไปตามตำแหน่งของมัน ของก็ของพี่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ อย่างที่เห็นละไม่เยอะ ประมาณนี้ วันนี้คุณแคร์มาช่วยจัดดีหน่อย นี่ยังเหลือเยอะเลยข้างนอก อันนี้อาจจะไม่เสร็จทั้งหมดนะ เดี๋ยวเอากองสีขาวเข้าข้างในก่อนแล้วก็เดี๋ยววันพุธค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดต่ออีก อันนี้พอ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเนี่ยห่วงเรื่องฝุ่นนี่แหละเดี๋ยวมันก็จะเป็นฝุ่นอีกเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวอาจจะทำฝ้าเอง ถ้ารอช่างเขาคงไม่มีเวลามาทำอ่ะ จะทำฝ้าเดี๋ยวจะลองทำฝ้าเองไม่รู้จะมีเวลาได้ทำเปล่าไม่รู้ ดูกันนะ อยากทำเหมือนกันแหละ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะประมาณนี้แหละก็มาให้ดู shop ของพี่นะ จัดระเบียบใหม่ คลิปหน้าจะมาถ่ายอะไรให้ดูก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะ วันนี้คุณเล็กเขาก็ถ่ายงานเหมือนเดิม วันนี้ไปละ เจอกันคลิปหน้า นี่ผู้ช่วยเรา เห็นอย่างนี้ก็เออค่อยน่าใช้ขึ้นมานะ ตอนนี้น่าใช้เดี๋ยวพอฝุ่นลงมันก็จะแบบดูกังๆอีกอะ ทีแรกเรามีแค่ชั้นสองอันนี้กับอันนี้นะแล้วทีนี้ก็เพิ่มเป็นอันนี้เข้ามาแล้วก็อันนี้ จริงๆอ่ะพี่ซื้อมาแล้วสี่อันแต่ตอนนั้นไม่ได้ประกอบประกอบเองคนเดียวไงประกอบได้สองชั้น เหนื่อยก็เลยหยุดไปนานเลย แต่ตอนนี้ก็ได้ ฤกษ์งามยามดี พอดีวันนี้ฝนตกอากาศเย็นๆก็เลยเอ้ยแบบมาทำ ก็ดีหน่อยไม่ร้อน